ที่เริ่มทำโครงการเกษตรธรรมชาติ ครั้งแรกของภาคอีสานเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มของเกษตรกรภาคอีสานไปอบรมเกษตรธรรมชาติ เรื่องทำน้ำมักชีวภาพ ก็เลยเอาสมุนไพรมาทำสูตรของชีวภาพ คือตัวนี้มันแก้ได้แบบเจ็บท้องอย่างเงี้ยปวดฟันอย่างทำเกษตรธรรมชาติอยู่ปีสองปี มันจะมีฟาร์มเฮ็ดแล้วก็ทำปุ๋ยแล้วก็ปลูกผักสวนครัวเล็กๆไทยของพ่อก็มี คือส่วนมากมันจะปลูก พวกมาทึบลงก็ปลูกก็เพราะใช้ได้แต่ยังไม่ใหญ่ อ้อยสามส่วนคือจะเอม แล้วก็ขมิ้นลูกหวานหัวใหญ่อย่างเงี้ย พอต่อไปที่ได้ปลูกอ้อยเพราะว่าน้ำตาลมันแพงกากน้ำตาลมันแพงกิโลนึงเดี๋ยวนี้สิบบาทจะต้องใช้กากน้ำตาลมาทำชีวภาพ ขนุนนี่มันปลูกผสมผสานไม่มีหลายแล้วจะมีมะไฟหลายของอยู่ในป่านั่นแหละ มีมะไฟ มีทุกอย่างแต่มันอย่างละเงาะจินจีก็มีอย่างละต้นสองต้นมังคุดอย่างนี้นะ มันก็พอเลือกคือตอนแรก ใครปลูกก็ไม่ได้ผล อย่างกรุงเทพก็ยังไม่ดก สมัยก่อนนะ พันสามเดือนมัน มัน พอรวงใสอยู่นู่นอันนี้มันก็เข่าเป็นพูดถึงเขาหน้ากับเข่ากลางอันนั้นนะ เป็นขนาดกลางนะ ถ้าปลูกเดือนหกเขาเกี่ยวเริ่มเกี่ยวได้ไหมเนี่ย นี่มันปลูกเดือนแปดกลางเดือนคือคือทางทางทางโต๊ะนี่มันสีนี่เกี่ยวได้เลย ตอนนี้ยังเดี๋ยวประมาณอีกเป็นอาทิตย์ อันนี้มันได้อันนั้นดำ ดำทางนอกดำทางในอันนั้นดำในที่เป็นลายต่อกันนั่น อันดำนอกก็ได้หน่อยนะพันมัน ไม่เหลืองต้นต้นเห็นต้นต้นเหลืองสองสามมาแล้วมันจะไม่มีนั่นเลยมันจะรีบ เหมือนกันเพราะว่าพันธุ์นี่อาจจะไม่ใช่เขาพื้นที่ในเขานี่ จะมาแต่ข้างนอก
ว่ากินไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้อันนี้มันเนี่ยเขาเรียก
มันเหี่ยวมันแห้ง
มันรีบเลย ขึ้นต้นมันมันลำใหญ่ หน่อใหญ่คล้ายๆหน่อตรงอันนี้ลำเกาะก็ได้
ปัน
ทำโปรตีนทำโปรมือนี่แหละลำมันใหญ่อยู่มันมันใหญ่กว่าเขา ของหมูกันก็ไม่ใหญ่เพราะว่าตัวนี้มันไทยปุ๋ยภาคกลางเขาจะเอาห่อขนมยามเทศกาลตรุษจีนให้ขายได้ส่งตลาด
อืม
กิ่งละพันห้า พันเนี่ย เขาเนี่ยมันมันได้กิโลนึงก็กะที่ยี่สิบบาทเลยเนาะ ถ้านอกฤดูนะ พอหน่อไม้บ้านเองออกมันก็เท่าเขานั่นแหละอ่ามันได้เปรียบตอนนอกฤดู
ตอนนี้นะคะ ลุงอยู่จะพาเราไปดูวิธีการทำและปลูกแก้วมังกรค่ะ เราตามกันไปดูเลยค่ะ ว่าลุงเขาปลูกยังไงค่ะ
ก็จะต้องใส่ดินก่อนนะอย่างมือ เราต้องเอามือก่อนนะกันธรรมดาที่ใช้เหือตัด
จ้า
เราจะทำนี้ก่อน
อันนี้ดินอะไรคะ
ดินแกบดินผสมปุ๋ย
อื
เป็นแกบเป็นอะไรแกบดำ
ม ค่ะ
มันก็เป็นจีไก่เจเหล้าเขามาผสมมันเกิดเลี้ยวออกได้เลย
ค่ะ
เป็นเล็กๆจอย เออ ที่ต้องฉีกถุงยาง เดี๋ยวฉีกถุงยางเลย ถุงยางเลย ลงเลย
มีหน่วยใหญ่กว่านี้บ่จ้ะ
โลกว่า นี่ก็
โลกว่า
จังนี่ก็ หกเจ็ดขีดเลย
อ๋อ ตัดได้ไหนอะ
โอ้ยสดๆจากสวน
อ๋อ นี่ค่ะแก้วมังกรสดๆจากสวนเลย
นอกจากที่นี่ จะปลูกแก้วมังกรแล้วนะคะคุณลุงยังได้ ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือการปลูกพืชแบบผสมผสานค่ะ ซึ่งถือได้ว่าคุณลุงได้ใช้ชีวิตแบบ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ยังไงก็ขอขอบคุณคุณลุงอยู่นะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำพืชแก้วมังกรแล้วก็การปลูกแก้วมังกรนะคะ แล้วก็ยังได้กินแก้วมังกรสดๆจากสวนรสชาติก็ใช่ย่อยเลยนะคะยังไงพวกเราก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เราเริ่มทำกระชัง ลงน่ะคือ วันที่ยี่สิบห้า กันยา นี่คือวันที่เอากระชังลงก็ประมงจังหวัดก็มา ก็ไป อยากจะเลี้ยงปลาเขาได้ตั้งกลุ่ม ยี่สิบราย นะแรกแรกยี่สิบราย ให้ คณะของกระชัง ก็ให้ลูกพันปลาคนละห้าพันตัว พอเลี้ยงมาสามเดือนก็จับ จับขายยี่สิบเก้าสิบเก้ารายจับยี่สิบรายจับขายสิบเก้ารายอย่างมากก็ได้คน สองหมื่นห้า ลุงน่ะอยากจะทดลองนักวิชาการประมงว่าเลี้ยง เกินสามเดือนขาดทุนนะก็เลยอยากจะทดลองนะ ลุงไม่ไม่ขายพอลุงเลี้ยง หกเดือน มันมาอีกแสนสี่เพราะว่าเป็นผู้ กำเนิดการเลี้ยงปลาในจังคนแรกของเมืองไทย
ส่วนตัวก็ต้องขอขอบคุณพี่นัทมากๆเลยนะคะ ที่เป็นไกด์พาเราเที่ยวชมในหมู่บ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะงั้นเพื่อนและพี่นัทก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
Don't chase the sun, don't race the sky.